ครับสวัสดีครับเจอกันนะครับกับช่อง JibJib channel นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราจะได้ไป ดูโบราณสถานนะครับสองที่นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสองแห่งด้วยกันนะครับ
Wow.
ที่เกิดเหตุการณ์ณตอนนี้นะครับก็คือ เจดีย์อายุ 500 ปีนะครับ ที่ถล่มลงมานะครับ แล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือกำแพงเมือง เป็นกำแพงเมืองเชียงใหม่นะครับ โบราณสถานอีกหนึ่งจุดนะครับ คือประตูช้างเผือกนะครับที่พังทลายลงมา วันนี้เราจะไปดูของจริงกันนะครับ ว่า จากภาพข่าวแล้วของจริงมันเป็นยังไงนะครับ ใครอยากไปดูด้วยกันกับผมก็ตามกันมาเลยครับ ไปกันเลยครับ
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดศรีสุพรรณนะครับ วัดที่พระเจดีย์ เป็นข่าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้มากับช่องเจจอมเจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ติดตามได้ในคลิปของ JibJib channel แล้วก็เจจอมเจ channel ด้วยนะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงกันนะครับ ข้างในวัดไปกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาในวัดแล้วนะครับ ก็จะมาเจอกับ พระอุโบสถเงินนะครับ หลังแรกของโลกนะครับ ที่วัดศรีสุพรรณนะครับ สวยงามเลยทีเดียวไปดูกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่บูชาวัตถุมงคลนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ไปส่งพ่อหน่อย นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในพระอุโบสถนะครับ ห้ามสุภาพสตรีขึ้นมาข้างบนนะครับ ทำจากเงินทั้งหลังเลยนะครับ งดงามเลยทีเดียวนะครับผม ด้านนอกก็มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับจำลองนะครับ นี่ก็เป็นด้านนอกนะครับของพระอุโบสถเงินนะครับสวยงามอลังการเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับในส่วนของ พระ เจดีย์นะครับที่ กำลังดังอยู่ใน โซเชียลตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เราจะเดินตามจอมอะไรนะเจจอมเจไปเลยนะครับ เดินตามเจจอมเจไปเลยนะครับไปดูว่า พระเจดีย์เป็นยังไงบ้างนะครับ อยู่ตรงไหนครับ ชี้หน่อย อยู่ตรงนี้ โอ้ถึงแล้ว เราคงเข้าใกล้ได้แค่ตรงที่เขาล้อมนะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้ากันครับว่า เป็นยังไงกันนะครับของจริงๆนะครับจากที่เป็นข่าวนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเศษ พระเจดีย์ที่ร่วงลงมานะครับ
จากยอดลงมาเลยครับจากยอด ตอนที่สร้าง นักขนาดนั้น
นี่ก็เป็นมุมที่ชัดที่สุดแล้วนะครับของเราจากที่เขากั้นความปลอดภัยไว้นะครับก็ มุมนี้เห็นชัดที่สุดแล้วนะครับ จากบริเวณนี้นะครับสำหรับพระเจดีย์ที่ ถล่มลงมานะครับที่วัดศรีสุพรรณนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกันที่ ประตูช้างเผือกนะครับไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาเห็นกับตาแล้ว กราบพระเร็ว เดี๋ยวเราไปกันที่ประตูช้างเผือกต่อเลยนะครับ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับกับพระเจดีย์ที่ถล่มลงมานะครับก็เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ก็ขอลากันตรงนี้สำหรับวัดศรีสุพรรณนะครับไปกันต่อครับ ก็นี่ครับบรรยากาศภายในวัดศรีสุพรรณนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับกับพระอุโบสถเงินนะครับ ทำจากเงินทั้งหลังเลยนะครับ สวยงามนะครับก็ได้ชมศิลปะ ทางล้านนาด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นพระวิหารนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ประตูช้างเผือกนะครับ อีกหนึ่งเคสนะครับที่ โด่งดังของเดือนนี้นะครับไปจอมเจจอมไป ตอนนี้ก็ออกมาจากวัดศรีสุพรรณแล้วนะครับเดี๋ยวมุ่งหน้าไปต่ออีกหนึ่งสถานที่นะครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่ ตลาดช้างเผือกแล้วนะครับใกล้กับประตูช้างเผือกนะครับที่ ถล่มเหมือนกันนะครับเหมือนกับพระเจดีย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับว่า เป็นยังไงกันนะครับ จะถล่มเสียหายเยอะไหมนะครับสำหรับประตูช้างเผือกเดี๋ยวไปดูกันครับผม สองข้างทางเขาก็เตรียมที่จะ ขายของกับเย็นนี้แล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มที่จะเตรียมข้าวของที่จะลงขายกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้นะครับตรงทางข้าม โอเคมาถึงฝั่งนี้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับก็นี่ก็เป็น ประตูช้างเผือกที่เราจะมาดูกันนะครับ ล้อมไว้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่า ความเสียหายจะขนาดไหนนะครับ ไปดูกันครับ ไม่รู้ว่าใกล้สุดได้แค่ไหนนะครับ ห้ามเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างๆกันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับที่ถล่มลงมานะครับ ฝั่งนู้นเขาก็กั้นนะครับ ฝั่งนู้นก็กั้นไว้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ เยอะสักเท่าไหร่นะครับจากตรงนี้นะครับก็เสียหายนิดนึงนะครับเดี๋ยว หน่วยงานที่ดูแลก็คงจะ มาบูรณะซ่อมแซมให้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ ไปกับ2สถานที่นะครับที่วัดศรีสุพรรณและก็ที่ประตูช้างเผือกนะครับพระเจดีย์และประตูช้างเผือกนะครับใครที่ เข้ามารับชมก็ขอฝากกดติดตาม กดถูกใจกันด้วยนะครับกับช่อง JibJib Channel นะครับ และอีก2ช่องนะครับผมมี JibJib on Tour นะครับหรือ JibJib พาเที่ยวนะครับแล้วก็ช่อง J จอม J Channel ด้วยนะครับ โอเควันนี้ใครชอบและเป็นประโยชน์ก็ขอฝาก กดติดตามกด ถูกใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your
I know you told your